Keep the World พาเจาะโมเดลโต๊ะนักเรียนบางเลนหนึ่ง ผลผลิตจากกากข้าวมอลต์ผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตเบียร์ สู่โต๊ะนักเรียนของน้องๆเด็กนักเรียน สร้างคุณค่าได้มากกว่าที่คิด สิ่งที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมน่าอยู่มากขึ้นค่ะ นั่นก็คือการลดขยะตั้งแต่ต้นทางไปยังปลายทาง ด้วยไอเดียที่นำของเหลือทิ้งมาต่อยอดให้เกิดมูลค่า หรือที่เราเรียกกันว่า upcycling ว่าแต่ upcycling คืออะไร upcycling หรือ upcycle คือการอัปเกรด หรือการพัฒนาสิ่งของเหลือใช้ หรือเหลือทิ้งให้มีคุณภาพและมีประโยชน์มากยิ่งขึ้น หรือก็คือการสร้างมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ไอเดียของการเพิ่มมูลค่าสิ่งของหรือว่านำของที่ไม่สามารถใช้งานได้ ให้กลับมามีประโยชน์อีกครั้งเป็นไอเดียที่กำลังเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับกระแสสายกรีนตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ และหลายองค์กรค่ะก็เริ่มขยับเข้ามาร่วมกันสร้างมูลค่าให้กับขยะกันมากขึ้นแล้ว เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น และหนึ่งในนั้นคือสิงห์เบเวอเรจบริษัทในเครือของบุญรอดบริวเวอรี่ค่ะ ภายใต้โครงการที่ชื่อว่าจากโรงงานสู่โรงเรียน สิงห์ได้ร่วมมือกับคณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ในการนำไอเดียกากข้าวมอลต์ที่เหลือจากกระบวนการผลิตเบียร์ภายใต้การกำกับดูแลของสิงห์เบเวอเรจที่เหลือกว่า ห้าพัน กิโลกรัมนำมาทำเป็นโต๊ะนักเรียนบางเลนหนึ่ง โต๊ะนักเรียนรักโลกที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ เพื่อให้น้องๆนักเรียนในชุมชนโดยรอบโรงงาน และในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล มีโต๊ะใหม่เอี่ยมไว้ใช้สำหรับเรียนหนังสือหรือทำกิจกรรม แถมยังเป็นการต่อยอดจากวัสดุที่เหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์อีกด้วย กากข้าวมอลต์หรือว่ากากเบียร์ spent grain ค่ะ เป็นผลผลิตหนึ่งจากกระบวนการหมักเบียร์ที่มักจะนำเอาไปตากแห้ง แล้วก็นำมาทำเป็นอาหารสัตว์ในฟาร์มค่ะ แต่เพื่อให้กากมอลต์สร้างมูลค่าในตัวเองได้มากกว่านี้ค่ะ ทีมงาน By Product Management ของสิงห์เบเวอเรจได้ทำการวิจัยอีก ว่ากากมอลต์เนี่ยสามารถไปทำอะไรได้อีกบ้าง เพื่อที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้คนทั่วไปได้ โดยผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น Dietary Fiber Beta Glucan และ Microcrystalline เพื่อนำไปใช้ต่อในอุตสาหกรรมอาหารและยาและเครื่องสำอางได้ อีกทั้งทีมงานค่ะยังสามารถทดลองนำกากมอลต์มาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกด้วย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ชั้นวางของต่างๆ ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยและก็พัฒนาด้วยเช่นกัน แต่ว่าโต๊ะนักเรียนบางเลนหนึ่งเนี่ยก็คือผลลัพธ์หนึ่งที่ได้จากงานวิจัยในครั้งนี้นั่นเองค่ะ โดยตอนนี้ชุดโต๊ะเก้าอี้จากกากมอลต์ได้ถูกส่งต่อไปบางส่วนแล้ว ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลในโรงเรียนต่างๆ ของอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และโรงเรียนบ้านเขาแดง อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งแนวคิดการสร้างสรรค์โต๊ะบางเลนหนึ่งนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะได้คำนึงถึงความยั่งยืนในทุกขั้นตอน ด้วยแนวคิดวัฏจักรชีวิตผลิตภัณฑ์ ซึ่งคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่การผลิตไปจนถึงวันที่หมดอายุการใช้งาน ทั้งการกำหนดขนาดของชิ้นส่วนโต๊ะและเก้าอี้ให้สามารถตัดออกมาเป็นแผ่น แล้วเหลือเศษให้น้อยที่สุด และยังสอดคล้องกับสัดส่วนร่างกายและพฤติกรรมการใช้งานของน้องๆนักเรียน โต๊ะเก้าอี้สามารถวางซ้อนกันได้ค่ะ ช่วยประหยัดพื้นที่ หรือหากจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซม ก็สามารถหาอะไหล่ได้ง่ายเลยทีเดียว รวมถึงในส่วนของวัสดุที่เป็นแผ่นกระดานของโต๊ะ หรือที่นั่งและพนักพิงของเก้าอี้ โรงเรียนก็สามารถถอด เปลี่ยนหรือว่าทดแทนด้วยวัสดุอื่นๆได้ตามความสะดวกเลย โดยใช้เพียงแค่ไขควงอันเดียวเท่านั้น หรือหากเมื่อถึงเวลาที่จะต้องปลดระวาง อุปกรณ์ต่างๆ และโครงเหล็กก็ยังสามารถนำไปรีไซเคิลหรือว่าใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกด้วยนะ ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ในการสร้างมูลค่าให้กับวัสดุเหลือทิ้งจากกระบวนการผลิต อีกทั้งที่ผ่านมาค่ะ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และบริษัทในเครือก็ได้พยายามสนับสนุน เรื่องความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด เพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ในยุคที่การผลิตต้องก้าวให้ทันเทคโนโลยีและเทรนด์โลก รวมไปถึงการร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยโลก และสร้างความสุขให้กับชุมชนโดยรอบได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกับ Keep the World นะคะ